พ่อจะเป็นคนที่ชอบเพลงลูกกรุงมาก ชอบฟังเพลงของคุณอาชริน นะครับผมคุณอาสุเทพนะครับหลายๆคนที่เป็นไอดอลของคุณพ่อในช่วงนั้น เราก็จะแบบใครครับอะไรอย่างนี้ <laughs> ต้องก็เปิด YouTube ดูว่าเขาคือใคร แล้วก็เป็นโอ้โหเขาดังมากๆนะในช่วงนั้น เพลงแต่ละเพลงที่เขาร้องออกมาเนี่ยพอเราตั้งใจฟังจริงๆเนี่ยเรารู้เลยว่าเสน่ห์ของเพลงเหล่านี้มันคืออะไร ทั้งเนื้อร้องที่มันมีความจริงใจ ทั้งเมโลดี้ ที่มันแบบ ทำไมมันฟังง่ายจังเลย แล้วมันเข้าไปในใจเราจังเลย ดนตรีต่างๆ ที่แบบมันไม่ได้แบบสมัยใหม่แบบนี้ครับ แต่ว่าทำไมมันฟังแล้วมันสบายใจจังเลย มันเข้าไปถึงหัวใจเราจังเลย อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าคนรุ่นก่อน ก็น่าจะแบบชื่นชอบแล้วก็ผูกพันกับเพลงเหล่านี้เหมือนกัน ตัวผมเองผมรู้สึกว่าผมดีใจที่ผมได้มีโอกาส เป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้เยาวชนรุ่นใหม่หรือว่าหลายๆคนเนี่ยกลับมาฟังเพลงเหล่านี้มากขึ้น ตั้งแต่ในช่วงประกวดไม่ใช่แค่การที่ผมได้มาเล่นละครเรือนแพตั้งแต่ช่วงที่ผมประกวดผมใช้เพลงน้ำตาแสงใต้ แล้วแฟนๆพูดถึงเยอะมากกับเพลงเพลงนี้ แล้วก็จะบอกว่าผมไปต่างจังหวัดที่ไหนก็ตาม ทุกคนอยากจะขอให้ผมร้องเพลงนี้ทุกครั้ง คือเป็นหนึ่งเพลงที่ทุกคนต้องขอให้ผมร้องในทุกๆคอนเสิร์ตที่ผมขึ้น
น้ำตา แสงใต้ ดื่มใจ พี่ร้าวระบม